พี่บอกอันสาลิสาหัวเรานาในกะตั้งหลายแตกยกมาเสียงแล้วอัฏฐาในกาลนั้นเทวดาตั้งหลายก็กล่าวอย่างตาหลายคำอันเป่านั้นฮือปั๊มเป่งเต็มโดยข้าวนมทิพแล้ว ในเมื่อตะไหลข้าวนมอันนั้นอันคนใจหากตั้งไว้ในขวางเลนมากลุ่มแล้วมา ตาคอก็มาตาคอก็ปอกได้สิ่งเดียวสวกันทะข้าวนมทิพหาพระครอบงำยัง เวียงตั้งม้วนแล้วก็ตั้งอยู่แลปวนขังข้าวนมทิพอันนั้นมาตามาตายมาทะไหลตั้งไว้สิ่งเดียว ในปากก็เจ ก็แผ่ซาบซาดไปอันนางนางลิ้นหันเส้นรู้ยังอัฏฐหกการและโสจินเตสีอนุรุทธสักกะจตนนั้นก็คันนิ่งว่าตนนี้ก็บอกเป็นผู้ลอน จำแก่แม่ตนแม่ก็บอกมีจริงยังเข้าหนม นำอธิวุฒะแก่กูเสียงกาละนานประมาณเท่านี้และตั้งแหลกแต่นี้ปางไปนากูก็จักกินยังข้าวนมอันอื่นก็ เต้าจักกินยังข้าวนมอันอื่นแต่สิ่งเดียวเกหังกันทับปีอนุรุทธสกะเม่นไปสู่เหลือนแล้วก็ถามถึงแม่ว่าอัมมาข้าแด่แม่เป็นเจ้าข้านี้เป็นที่รักที่จำเริญใจแก่แม่เป็นเจ้าบ่เป็นที่ฮักจำเริญนะ ใจอันใดจ้านางผู้เป็นแม่ก็กล่าวว่าตาตาดูลาเจ้าลูกรักอาติปิโยเจ้าก็เป็นผู้ที่รู้รักรักจำเริญใจแก่แม่เป็นเจ้าประดุจจะดังตาแห่งแม่อันจักขุดวงตากำนี้พี่ หมออันเป็นประดุจจะดังหัวใจแม่และอนุรัทสักจังก็กล่าวว่าอัมมาข้าแด่แม่เป็นเจ้าอาถาในกาละเมื่อข้า เป็นผู้รักจำเริญใจนั้นแม่เป็นเจ้าก็บ่จริงยังเข้านมนาติวุฒิแก่ข้าเสียงกาละนานพระมารเต้านี้เหตุใดจ้าแม่อนุรุทธสักกะก็จริงถาม พวกนายว่าตาตะดูลาเจ้าพวกนายวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จักมีในตาไหลคำมันจะลือพวกนายตานายตั้งหลายก็กล่าวว่าอาญายะข้าแด่แม่ปหิตตาตาไหลคำปั้มเป่งเต็มไปโดย ข้าวนมตั้งหลายข้าวนมมันสภาวะดังข้าก็บ่ได้หันในกาละเมื่อก่อนและสาจินเตสินางผู้เป็นแม่ก็คันเนงว่าปิยะปุตตาลูกลักกู นางแก่นมีบุญสมปานมานักอา สมปานมากนักมีอาวินิหารปาละมีได้กระตำปั้มเป่งแล้วก็จักมีจะและผู้ว่าข้าวนมติบอันเทวดาตั้งหลายหากปั้มเป่งใส่เต็มตะไหลได้แก่ลูกนักนางก็จริงจักมี อาทาในกาลนั้นส่วนอนุรุทธสักกะตนลูกก็กล่าวซึ่งพญาพระมหามารดามาตาว่าข้าแด่พระมาตาเป็นเจ้าตั้งแรกแต่นี้ไปไปนาข้าก็บ่จักแก้ว กินยังข้าวนมอันอื่นจะแลพระมาตาเป็นเจ้าจุงกินข้าวนมนา ตินะข้าวนมทิพแก่ข้า ตั้งแต่แรกแต่นั้นไปไปนาเมื่อวานุรุทธสักกะหาหากล่าวว่าข้าก็มักใฝ่ไข่ได้ กินยังข้าวนมมาและสามีแม้นว่านางผู้เป็น จานกามาตาปิญา ครอบงำยังตะไหลคำเป่าลูกหนึ่งสิ่งเดียวใดโดยตะไหลคำลูกอื่นแล้วก็ใจไปแก่อนุรุทธสักกะตนลูกแล้วส่วนว่าอนุรุทธสักกะก็อยู่ท่ามกลางคารวาสตลาบได้ เทวดาทั้งหลายก็ใจไปยังข้าวนมตีบแก่อนุรุทธสักกะตลาบนั้นและโสเอกเสสกะปี อาจารย์นันเตหนุรุทธสักกะโตนันบ่รู้อย่างอันทวัฏถอยคำกำแม่นมีพระมารเต้านั้นก็จักรู้ยังปัจจาการอันบวชดังจะลือจาตัสมาเหตุดังอันอนุรุทธสักกะก็ถามเสิง พระมหานามสักกะตนปีว่าปัจจภาการอันบวชนั้นมีดังจะลือจาเมื่อว่าอันพญามหานามสักกะหากาวาตาตะดุลาเจ้าปุกันละอันบวชนั้นนำเสียยัง ผมและหนูระเขาแล้วแล้วนุ่งผ้าผ่อนฝาดเตือนย่อมนอนเหนือจองอันลาดเจือจือเจือไปโดย เป็นก็ดีเจือโดยจองแค่อันสนโดยหวายก็ดีอันจะเดินไปเพื่อเอาเข้าบิณฑบาตก็ดีมาก็เปิงอยู่ในวิหารและอันชื่อว่าเป็นนักบวชและอนุรุทธสักกะก็กล่าวว่า หาติข้าเดปีเป็นเจ้าข้านี้ก็เคยอยู่ในกูใน สุขสู่ในสุขุมานสำราญใจบ่ก็บ่อาจเพื่อบวชได้ใน ได้และพญามหานามาสักกะก็กล่าวว่าตาตาดูลาเจ้าอนุรุทธะพิมีและดังดังจะลือเจ้าเลียนเอายังกรรมอันอยู่คารวาสเป็นป้อเลื่อนแล้วจุงอยู่เตอหิโดยมีแต่ลำลา ตั้งสองพี่น้องปุกกละผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่อาจเพื่อจักบวชได้และเหมือนว่าลาตั้งสองพี่น้องนี้ก็ เปิงบวชผู้หนึ่งผู้หนึ่งแต่จริงและอ่านทานในกาลนั้นอนุรุทธสักกะก็ถามถึงพญามหานามาสักกะตนปีว่ากรรมอันอยู่ใน คารวาสมีชื่อดังหรือจาสวนอนุรุทธกุมารรัตนะผู้อันบ่อันบ่รู้แม่นอย่างที่เกิดแห่งเขา ก็บ่รู้จักอันยังกรรมมันควรกระทำในคารวาสดังหรือจะมากว่าบ่รู้แล้วหิโดยมีแต่เอกติวาสังยังมีในวันหนึ่งกถาเจียนจาก็เกิดมีแก่ราชากษัตริย์สามตนนะ ตนหนึ่งคือ ปิมิละตนหนึ่งสาวติยะตนหนึ่งชื่ออนุรุทธภาวะพัตตังนามะชื่ออันว่าเขา นั่นก็เกิดในที่ใดจากกรรมละขสัตว์ก็กล่าวว่าเขานั้นเกิดในใหญ่ ในในใหญ่ในสาง ในกาละนั้นพติยะขสัตว์ก็กล่าวว่าซึ่งกามีลิยะสักกะว่าเจ้าก็บ่รู้ยังที่เกิดแห่งเขาแต่ดีหลีเขานี้ก็หากเกิดมี ในมอและอนุรุทธสักจาก็กล่าวว่าเจ้าทั้งสองก็รู้ที่เขาก็ดีก็ได้ที่เขาดีหลีเขานี้เกิดในมีในกาลในตะไหลคำอันใส มีฝาปกงามกว้างศอกแลกิละดังได้ยินมานี้ยังมีในวันหนึ่งลาม ข้าสัตว์ทั้งสามตนส่วนปีมส่วนกีมีละอาข้าสัตว์ตนนั้นยังคนตั้งหลาย ตักเข้าเปลือกลงมาจากเล่มสางแล้วก็มี ญาณปฏิญญาณแก่ในใจตนว่าเขานี้ก็เกิดในเล่มในสางพติญญาขสัตว์นั้นหันยังเข้าสุขอันคนหากคิดหากคิดออกจาก โคตรออกจากหมอเข้าใน ปากก็จักมี ความเข้าใจว่าเขาก็หากเกิดมีในหมอสิ่งเดียวและผ่านปัณณภการเนิง ตามและหุงเข้าแล้วโคตรเข้าออกมออันอนุรุทธสักกะบ่ได้หันเมื่อก่อนสักเตื้อประปันนะโดยมีแต่อนุรุทธสักกะจังโตนหันยังเข้าอาน คนโคตรใส่ตะไหลคำนำมาตั้งไว้ในซองจ่องนานั้นสิ่งเดียวและโสสวนว่าอนุรุทธสกะก็กระตำยัง อัญญาใส่ใจว่าในกาละเมื่อมักไฟไข่กินว่าเขานี้ก็หากเกิดมีในตะไหลคำและตัญโย ปีแม้นว่ากษัตริย์ตั้งสามตนก็บ่รู้ยังที่อันเขาเกิดโดยประการดังนี้และเตนะเหตุดังอันส่วนอนุรุทธสักกะถามซึ่งพญา มหานามสักกะตนปีว่าจืออันว่ากุมารอันกระทำในคารวาสนั้นอันใดจาแล้วได้ยินว่ากิจกรรมอันกาลปุกกะละผู้อันอยู่ในคารวาสเปิงกะตาม จุปีจุปีมีจิตกะภาวนาอันปุกกะละผู้อยู่ในคารวาสเปิงใจก่อนเป็นต้นมักว่าปุกกะละผู้อยู่ในคารวาสนั้นถึงในฐานะ ถึงไถนาก่อนแล้วหวานปลูกแล้วคว้าข้างน้ำเสียแก่สู้ดีสุกดีเกี่ยวแล้วห่อปาฟัดตา ลาบัดพัดสีวีขนใส่เยืองแล้วเขาคิดจะเข้าปลูกในในกระตำสนั้นในจูปีจูปีว่าอันแล้วก็กล่าวว่าอัตถะที่สุดเมียนแห่งกาม อันประกอบในคารวาสก็จักประกอบในกาละเมื่อใดจาเราตั้งหลายนี้หันหากขนควายบ่ได้ก็จักบัวละพวกยังเข้าของสมบัติในกาละเมื่อใดจา ว่าอันแล้วก็กล่าวว่าภาติกาข้าแด่พี่เป็นเจ้าเตนะหิพี่ มีเตและนางอันพี่เป็นเจ้าสิ่งเดียวจุงอยู่ซึ่ง อันอยู่สร้างคารวาสเตออาถาโทปโยจนะแห่งคาโดยคารวาสบ่มีโดยภาวะอันบ่มีที่สุดที่เมียนแห่งกรรมอันประกอบไป ในคารวาสอันพี่เป็นเจ้าหากบอกแลนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจจังภาโวธรรมปา ตาผูกท้วนแปดอันมาในคุตถนิกายก็บังคมสมเลสเดช